รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมบอสครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Zoo Thailand ดินแดนแห่งความรู้ ถ้าไม่ดูจะรู้ได้ยังไง และสำหรับเทปแรกนี้นะครับ เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับสัตว์นะครับ ที่หลายๆ คนเนี่ยอาจจะกลัวเขาไม่อยากอยู่ใกล้ๆเขา แต่ว่าสถานที่ที่เราจะพาไปนะครับ เขามีการเลี้ยงครับทำให้สิ่งมีชีวิตชนิดนี้เนี่ยความดุร้ายลดน้อยลง สิ่งมีชีวิตนี้จะเป็นอะไรไปติดตามชมพร้อม ๆ กับพิธีกรภาคสนามกันเลยครับ
เสือเป็นสัตว์ที่มีความสง่างาม และเกิดมาพร้อมกับสัญชาตญาณของนักล่า ในปัจจุบันประชากรเสือมีน้อยลงกว่าเดิมมาก ซึ่งอาจจะขึ้นอยู่กับสภาวะทางสิ่งแวดล้อม หรือการเสียสมดุลของธรรมชาติในปัจจุบัน และนั่นก็เป็นสิ่งที่มนุษย์อย่างพวกเราอาจจะมองข้าม สวนเสือศรีราชา สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย ที่นอกจากเป็นสวนสัตว์ที่รวบรวมสัตว์น้อยใหญ่นานาชนิดแล้ว ยังถือเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เสือโคร่งแห่งเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสู้ไทยแล
Zoo Thailand
นด์
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สวนเสือศรีราชา จะพาไปทำความรู้จักกับเสือโคร่งสัตว์ที่ดุร้าย แต่ว่าที่นี่เขามีวิธีการจัดการยังไง ให้พวกเขาเชื่องได้ขนาดนี้ ไปกันเลยค่ะกับ Zoo Thailand ยุงกับเสืออันไหนดุกว่ากัน
ไปครับ ผู้ดูสุด
และวิทยากรของเราวันนี้ได้รับเกียรติจากเจ้าหน้าที่สัตวบาลของสวนเสือแห่งนี้นี่เองครับ พี่อาร์มผู้ที่อยู่กับเสือแห่งนี้ตั้งแต่เจ้าเสือตัวเล็กๆ จนโตเป็นหนุ่ม แต่การอนุบาลเสือน้อยเหล่านี้เนี่ยจะต้องดูแลอย่างไร จะเหมือนเด็กทารกไหม ไปชมกันต่อเลยครับ
สัตวบาลค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อาร์มทำสัตวบาลที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
พี่เพิ่งเข้ามาทำเมื่อปีห้าแปด สองปีครับ
แล้วพี่อาร์มเนี่ยมาดูแลเสือแบบเนี้ยไม่กลัวเหรอคะ หรือว่าต้องมีการเตรียมตัวเตรียมใจอะไรก่อนไหม
ตอนแรกๆมาทำงานที่แรกๆก็ ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยสัมผัสกับเสือมาก่อนเลย
อ่า
พวกพี่ๆรุ่นรุ่นแรกๆเขาก็สอนไว้ว่าอย่าไปกลัวเขานะถ้าเขากลัวเขาจะได้ใจอะไรประมาณนี้เสือที่นี่เราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเขาก็เลยคุ้น
ค่ะ
อ๋อ
กับคนอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วหันมามีสามห้องด้วยกันหนึ่งสองสามเดี๋ยวให้พี่อาร์มอธิบายเลยแล้วกันว่าแต่ละคอกเนี่ยมันคืออะไรครับ
ข้อนี้ก็เป็นแบบประมาณว่าแรกคลอด
อืม ค่ะ
เจ็ดวันเราก็เอามาอนุบาลที่นี่
อ๋อคือแยกจากแม่มาเลย
อันนี้ประมาณเพิ่งเกิด
ครับ
ผ่านมาอีกหน่อยนึงประมาณ สามอาทิตย์
ครับ
สามอาทิตย์ อันนี้ก็ประมาณเกือบเดือนฝ่าๆกับสองเดือน
แล้วทำไมต้องแยกกันครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาอยู่คนละคอกอายุตัวมันต่างกันตัวใหญ่อาจจะมาแกล้งน้องอะไรแบบเนี้ยแล้วว่าตัวเล็กก็ยังไม่มีภูมิคุ้มกันที่ดียังไม่แข็งแรงพูดง่ายๆ
อื ม เขามองเห็นหรือยังอะคะ
เห็นแล้วครับนี่แต่แต่ชุดนี้ยังไม่เห็น
เห็นแล้ว อ๋อค่ะ
เขาจะลืมตาเมื่ออายุประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันเขาจะเริ่มลืมตา
อืม ค่ะ
อ๋อก็คือ
แต่ก่อนแต่ก่อนที่จะลืมตาแบบเนี้ย
ครับ
เราก็จะย้ายให้เขาไปกินนมแม่หมู
นมแม่หมูกับนมแม่เสือมันเหมือนกันเหรอคะ
มันเหมือนกันไหมมันมันอาจไม่เหมือนกันแต่มันก็สามารถกินเพื่อเจริญเติบโตก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าเท่าที่ควรแต่ก็ว่าเราก็เสริมนมให้เขาด้วยเหมือนกับว่าเป็นการ
อ่า อืม ค่ะ
ดึงนักท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
อ่า อ่าจุดนี้จะเป็น ลูกลูกเสือกินนมแม่หมูนะครับ
อืมค่ะ
อืมนี่ไง
มันเคยเป็นงานวิจัยของสัตวแพทย์ที่เคยประจำอยู่ที่นี่มาก่อน
ค่ะ
ครับ
เพื่อว่าจะดูการเจริญเติบโตของลูกเสือว่า
อา
เป็นยังไงบ้างอะไรอัตราการเจริญเติบโต
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งผลที่ว่าเขาได้ก็คือว่า
อืม
ก่อนที่เขาจะลืมตาที่ว่าลูกเสือจะลืมตาสักประมาณสี่ห้าวันน่ะเราก็จะย้ายเขามามาไว้ตรงนี้มากินนมแม่หมู
ค่ะ อืม
พอเขาลืมตามาเขาก็จะเห็นแม่หมูเห็นลูกหมูเห็นพี่เลี้ยง
ค่ะ
เขาจะไม่เห็นแม่เขาเขาก็จะคิดว่าพวกนี้แหละ
ค่ะ เป็นแม่เขา
เป็นแม่เป็นเหมือนว่าครอบครัวของเขาเขาก็จะลดความดุร้ายลงไป
อา ค่ะ
โอเคครับพี่ตรงนี้เราเห็นกันแล้ว
อ่าว่า
ลูกเสือกินนมแม่หมู
อ่า
แล้วพี่บอกว่ามีแม่เสือ
เลี้ยงลูกหมู
เลี้ยงลูกหมูด้วย
เลี้ยงลูกหมู
ครับโซนไหนครับ
นี่ครับเดี๋ยวช่องถัดไปเลยครับ
โอเค
โอเคครับ
โอเค
ค่ะแล้วจุดนี้ก็คือจุดที่แม่เสือเลี้ยงลูกหมูกลับกันกับเมื่อกี้เนาะ
อ่าใช่ครับคือว่าสายไหมเนี่ยเมื่อก่อนก็เคยได้กินนมหมูเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็พอเขาโตมาเราก็อยากสร้างอะไรที่มันแบบ น่า
คือ
น่าติดตามอะไรประมาณนี้ก็คือว่า
คือคือเราลดความดุร้ายเข้ามาแล้ว
ใช่ลดความดุร้ายแล้ว
ครับ
อืม
เขาก็เลยอยู่กับลูกหมูได้โดยไม่กินโดยไม่คิดว่า
ลูกหมูได้ ไม่กินเลย
โดยไม่คิดโดยไม่คิดว่าสายไหมเขาจะไม่คิดว่าเป็นอาหารเขาจะคิดว่าลูกหมูเป็นลูกของเขา
ค่ะ
อ๋อเขาเคยกินไหมครับ
อ๋อ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยกินไม่เคยกัดเลย
ไม่เคยเลยนะครับ เคยครับ
พี่โทนี่ชาวแอฟริกาที่อดีตเป็นนักกายกรรมเดินสายโชว์ แต่เมื่อคณะได้ยุบไปก็หันมาเป็นพี่เลี้ยงเสืออย่างจริงจังที่สวนเสือแห่งนี้ ประสบการณ์เนี่ยก็เรียกได้ว่าระดับด็อกเตอร์เลยล่ะครับ เพราะเลี้ยงเสือมาเกือบ ยี่สิบ ปี ดูจากความชำนาญและการควบคุมเสือของพี่เขาแล้วเนี่ยไม่ธรรมดาเลยล่ะครับ
แล้วอะคะ
เดี๋ยวนี้ประมาณสิบเก้าปีครับ
เก้า
สิบเก้าปีอยู่กับเสือเนี่ยครับ
สิบเก้า ครับ
โอ้เรียกได้ว่ามีความผูกพันเนาะ
ครับ
อืมแล้วกลัวบ้างไหมคะว่าเขาจะทำร้ายเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กลัวครับ
กลัว
ครับผมก็เลี้ยงยังตัวเล็กอยู่
อืมค่ะ
ก็โตโตก็อยู่ด้วยกัน
คือเลี้ยงตั้งแต่ออกจากห้องอนุบาลมาเลยพี่ก็เลี้ยง
ครับประมาณห้าห้าห้าเดือนหกเดือน
No.
เช่นเดียวกับสตีฟ ชาวต่างชาติผู้ซึ่งหลงไหลในสัตว์ชนิดนี้ จากครูสอนภาษาให้แก่พนักงานที่สวนเสือแห่งนี้ ปัจจุบันสตีฟกลายมาเป็นแขก วี ไอ พี ของที่นี่ และยังเป็นอาสาสมัครให้ความรู้เรื่องเสือแก่ชาวต่างชาติกันอีกด้วยล่ะครับ
Um, first of all, I used to do photography. And I went to some places and I didn't like the way they treated animals. I come here and everybody loved the animals. They're very healthy. They are looked after, well looked after, well fed. All the animals are clean and they all look so good. So I take photographs. Then I get to know some people, then get to know more people. And I come here now, eight, nine years, and uh, I still come here. I have a little house. I stay, and I come then every two months to come work and play with animals.
และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมที่เขาเรียกว่านักท่องเที่ยวได้รับเอ่อให้ความสนใจเป็นอย่างมากนั่นก็คือการยิง
ให้ความสนใจกันมากพอสมควรนั่น ปืนให้อาหารเสือ
อ่า
อ่าถ้ายิงโดนนะฮะ
ก็ตกลงมาเสือก็กินไป
ตกลงมา ยิงไปกี่เป้าครับวันนี้
วันนี้ก็นับไม่ถ้วนยิงไปยิงมาก็เก่งอยู่เหมือนกันนะคะ
โดนทุกเม็ด
โดนทุกเม็ด
โดนเป้า
โดนโดนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เนาะ
ครับผมก็
อ่ะก็ดูจากจำนวนนักท่องเที่ยวเนาะก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากอืม
ให้ความสนใจมากสมควร ใครสนใจก็มายิงกันได้ครับ
ใช่
ขออนุญาตยิงกันต่อครับ
เอ้ยยิงกันเอง
ไม่ใช่ โอ้ขอโทษครับ
ใจเย็นลูกใจเย็น ใจแม่ชื่ออะไรนะเราน่ะ
นอกจากจะได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเสือแล้ว ยังมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ใกล้ชิดกับเสืออีกด้วย เช่น ถ่ายรูปกับเสือน้อย การป้อนนมให้กับน้องเสือ ดูไปดูมาก็น่ารักน่าเอ็นดูดีนะครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่กับกิจกรรมเดินเข้ากรงไปถ่ายรูปกับเสือเบงกอลตัวใหญ่ ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวอย่างมากครับ
เอาละครับแล้วเราก็อยู่จุดที่สำคัญที่สุดของที่นี่นั่นคือจุด
ถ่ายรูปกบ เสือ
เสือกับกับเสือใหญ่นะฮะถ่ายรูปกับเสือใหญ่นั่นเองอ่ะพี่พี่อาร์มครับ
ครับผม
ตรงนี้คืออะไรครับ
ตรงนี้ก็คือจุดที่จะให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกับเสือตัวใหญ่ๆ big size เลย
อันนี้กี่ปีนะครับถ้าตรงนี้
ตัวนี้ ตัวนี้อายุประมาณสิบปีครับ
สิบปี
สิบปี
ตัวนี้เขาชื่ออะไรคะพี่
ตัวนี้เขาชื่อวีโก้ครับ
เหรอทำไมทำไมถึงชื่อวีโก้
เพราะว่า เขาเคยถ่ายโฆษณารถกระบะยี่ห้อนี้มาก่อน
โอ้
อ๋อเป็นพระเอกเป็นเอกโฆษณาว่างั้น
ประมาณนั้น
โอ้โหสุดยอดแล้วเขาหนักประมาณกี่กิโลอะคะพี่
วีโก้น่าจะหนักประมาณเกือบเกือบสองร้อยครับ
สองร้อยกิโลเลย
สองร้อยกิโล
ก่อนหนูเข้าไปนี่เขาอิ่มแล้วใช่ไหมคะพี่
โอเคเข้าได้ครับเข้าได้แต่ไม่รู้จะออกมาได้หรือเปล่า
ดูหนูเนื้อน้อยนะเขาคงไม่กิน <laughs> โอเคเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคโอเคครับ
โอเคครับ
ทางนี้เลยครับ
พิธีกรของเราได้มีโอกาสเข้าไปถ่ายรูปกับเจ้าเสือด้วยล่ะครับ แต่ทำไมหน้าตาไม่ค่อยสบายใจกันเลย <laughs> หรือว่าจะเป็นเพราะความน่าเกรงขามของเจ้าวีโก้ เสือเพศผู้อายุ สิบ ปีที่หนักกว่า สองร้อย กิโล เป็นเสือเบงกอลพันธุ์เดียวกับภาพยนตร์เรื่อง Life of Pi นั่นเองล่ะครับ
บนสวัสดีครับรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ อ๋อผมธงชัยยนต์ลำนะครับ เป็นหน่วยพ่อพ่อพ่อแม่พันธุ์เสือใหญ่ที่นี่ครับ คอยดูแลเจ้าโก้ครับคนนี้ชื่อโก้ครับ
เจ้าโก้นะ
แล้วเจ้าวีโก้
อ่า
ครับวีโก้ครับ
อ้าวผมเห็นมันหลับแล้ว
หลับอันนี้คือเขาได้กินอิ่มแล้วเขาก็จะนอนแต่
อ๋อถ้ากินอิ่ม
ค่ะ
ถ้าเกิดถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายเขาก็จะนอนอย่างนี้
ก็จะนอน อ๋อนอนทั้งวันเลยใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเกิดมีครับผมถึงเวลาประมาณบ่ายสามโมงเขาก็จะตื่นแล้วก็จะเดินเล่นของเขาไป
อ้าวแล้วตอนเขาตื่นเราถ่ายรูปได้ไหม
ได้ครับ
ตอนเขาเดินเดินอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ครับคือคือเราเดินเขาเดินเขาเราก็ต้องมามัดเขาไว้ แล้วให้แล้วให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็ถ่าย
อ๋อค่ะ อื
ครับผม
ม
แล้วแล้วผมเห็นมันดูน่ารักมากเลยพี่มีวิธีดูแลกับมันยังไงให้มันดูเชื่องแล้วมันดูแบบ
ก็ตัวนี้ก็คือเขาเอ่อได้ได้ฝึกมาตั้งแต่เล็กๆแล้วครับเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแล้วจนโตจนโตโตขึ้นมาจนนี้เก้าขวบ
เป็นธรรมชาติ
เก้าขวบ
ครับผม
เก้าขวบนี่เทียบเท่ากับอายุคนนี่ประมาณกี่ปีคะ
ก็ประมาณ กำลังวัยกลางคนเลยครับ
วัยกลางคนเนาะ
ครับผม
อย่างนี้ตัวเล็กที่เราไปถ่ายรูปมาข้างหน้าหลายๆจุดมันก็เตรียมตัวขึ้นมาอยู่กรงนี้อ๋อ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ก็คือจะหมุนเวียนแบบนี้ก็ได้ครับก็คือหรือว่าเราจะอ่าเป็นหน่วยเป็นหน่วยเดียวเลยที่ว่าจะจะฝึกแต่เล็กๆขึ้นมาเลยก็ได้
อ๋อพี่ฝึกเองเลยใช่ไหมครับ
ครับผมแล้วก็จะมีมีวิธีการฝึกขึ้นมามาเรื่อยๆโต
ขอขอวิธีการฝึกสักนิดนึงได้ไหมครับ
อืม
มันก็ คือเราคุ้นเราอยู่กับเขาแบบตลอด
เหมือนเลี้ยงด้วยความ
ให้ให้เหมือนเพื่อนให้เหมือน
ใช่ครับ
รัก
เพื่อน
ใช่ครับผมอ่าอยู่อยู่กับเราตลอดเราก็คุกคีกับเขาตลอด
อย่างนี้ใช่ไหม อ่าค่ะ
คือไม่ให้ห่างกับคนเลยครับ
อ๋อ
คือให้เขาคุ้นเคยกับคนมากที่สุดอะ
อืม
เวลามีแขกเข้ามาถึงมีกลิ่นอะไรต่ออะไรเขาก็จะไม่ตื่นเขาจะไม่กลัวมีเสียงรบกวนมาเขาก็ไม่กลัว
อ๋อครับ
ก็คือเขาจะชินกับเราเลย
ค่ะ
พี่ธงชัยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ธงชัยมากที่ให้ผมเข้าไปเล่นกับน้องวีโก้
ครับผม น้องวี
ใช
คู่กับผม
โก้ครั่บผม
สนุกไหม
สนุกมา
ขอบคุณพี่ธงชัยมาก
กตื่นเต้นมากขอบคุณมากค
ครับครับขอบคุณคร
ครับ
ับ
่ะ
คุณครับ
ช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการแสดงของเจ้าเสือเหล่านี้กัน ห้ามพลาดนะครับ
และที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะคือเสือโคร่งพันธุ์รอยัลเบงกอลทั้งหมดที่ได้ มิสเตอร์เช
มิสเตอร์หลุยของเรานะคะสวัสดีน่ารักเลยทีเดียว ตามมาด้วยมิสเรียบร้อยนะคะเป็นการสวัสดีทักทายที่น่ารักเลยทีเดียว เอาละค่ะพร้อมกันแล้วนะคะจากนี้มาชมเสือเดินไต่สะพานเชือก นี่ของเรานะคะขอนั่งตรงกันซะก่อนนะคะแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับทอมมี่ของเราด้วยนะคะ อีเออเชียโอ้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ได้ และที่เห็นในมือของคุณสุรัตน์เป็นหางเสือโคร่งนะคะทั้งคู่พร้อมแล้วก็กระโดดเกาะคอให้กันเลยทีเดียวนะคะฉากนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นฉากที่หวาดเสียวอันตรายและท้าทายที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะเป็นความสามารถของคุณสุรัตน์ผู้ฝึกสอนของเรานะคะต้องไว้วางใจกันเลยนะคะถึงจะเข้าใกล้ได้ขนาดนี้ เอาละค่ะเรียบร้อยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณสุรัตน์นะคะและมิสเตอร์รุ่งของเราเป็นความผูกพันที่น่ารักเลยทีเดียว รอกันนิดหน่อยนะคะ เอาละค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นการแสดง Amazing Tiger Show ทั้งหมดควบคุมการแสดงโดยคุณสุรัตน์ ณ ศรีราชานะคะการแสดงของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ The show is over ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาเที่ยวชม
และนี่คือพี่กบนะคะที่เพิ่งทำการโชว์ไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ
ครับ ครับผม
อยากทราบนิดนึงค่ะว่าพี่กบเข้ามาทำตรงโชว์ของเสือนี้ได้ยังไงคะ
ก็เริ่มแรกก็เราก็มาสมัครงานเลยแหละสวนสัตว์ทั่วไปนะ
ค่ะ
เราก็ มาเลี้ยงเสือกับเขาครับผมแต่เริ่มแรกเลยนะ
ค่ะ อืม
ครับก็มาอยู่โชว์เขามีโชว์อยู่แล้วแหละครับเราก็มาเริ่มฝึก
ค่ะ
คือ
เรื่อย
คือพี่กบเข้ามา พี่กบก็เข้ามาทำโชว์นี้เลยโดยเฉพาะเลยหรือว่าเข้าไปโซนอื่นก่อนครับ
ๆมาที่นี่เลยฮะที่นี่เลยครับก็เป็นลักษณะเป็นลักษณะเหมือนกับผู้ช่วยของผมอะผมจะเป็นผู้ช่วยเขาเมื่อก่อน
ที่นี่เลยครับ ครับ
อ๋อ
เราก็ดูวิดีโอของต่างประเทศบ้างที่เป็น
ฝึกของมันครับ
เสร็จใหญ่ๆเออเราดูว่าเขาทำยังไงคือเราเราเราได้แค่เห็นนะว่าเขาทำแต่วิธีการเนี่ย
เออ
คือเขาออกมาโชว์
ลองเองเลย
เหมือนกับพวกเราเห็นใช่ไหมว่ามันมันโชว์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
แต่แต่คุณไม่รู้ว่า
ครับ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันคุณเหมือนแรกๆอะว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงตั้งแต่เริ่มแรกอะใช่ไหมเออเราก็จะมาเออเอาเสือกระโดดมันกระโดดได้ยังไงทำยังไงมันจะเดินสองขาเงี้ยเราก็มานั่งคิดลองลองเราดูหลายๆอย่างอ่ะอืมคือเราดูใช่ไหม
ค่ะ อา
อ่าดูเสร็จครับ
อืม
เราเอาเสือมาตัวหนึ่งแรกๆมันเราไม่ได้ฝึกหลายตัวงี้หรอกเราฝึกตัว
อ่ะ ครับพี่จับ
ค่ะ
เดียว
มันกระโดดยังไง
อืม เอาแค่ว่าให้มันขึ้นไปตรงโต๊ะเนี่ย
ครับ
อ่า
พี่ทำไง
มันก็เป็นปัญหาของเราแล้วนะ
อ่า
เออ ตอนแรกเราก็อุ้มขึ้นอ่ะอุ้มขึ้นมันก็ลงอ่ะ
อุ้มขึ้นเลยอุ้มมันขึ้นไปเลย
<laughs>
อ่ะก็ตัวเล็กอ่ะใช่ไหมตัวปีใช่ไหมเออ
อ๋อเอาตัวเล็กๆก่อนอ๋อครับ
แล้วเราจะรู้ไงว่ามันจะอยู่ยังไงแล้วมันต้องใช้อาหารเราก็
อ๋อ
จากที่เราอุ้มแล้วเฮ้ยเอาอาหารให้มันล่อ
อ่า
ครับ
ล่อให้มันกิน
ครับ
ค่ะ
คือมันก็ต้องขึ้นลักษณะไอ้ที่ง่ายๆแล้วผมพยายามอธิบายให้ลูกน้องเวลาฝึกสอนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้เสือที่มันมานอนกิ้งเนี่ยนะ ใช่ไหมพอมันนอนเนี่ยเราต้องการให้มันกิ้งตัวใช่ไหม
ค่ะ อืมค่ะ
โดยธรรมชาติเขาทำได้อยู่แล้วแต่เราต้องการที่จะออกคำสั่งให้เขาได้
ใช่
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็เดินเวลามันนอนปุ๊บ มันนอนเล่นนอนไปนอนเวลาเขาเขาเผลอกิ้งอ่ะ เราเอาอาหารให้เขาเลย
อ๋อเขาจะจำใช่ไหม
อ๋อเขาก็จะจำว่า
เออเขาจะจำ
ถ้าจะได้อาหารต่อเมื่อ
อืม
เออ
ก็กิ้ง
อ่า
อ่าแล้วอย่างที่โชว์เนี่ยครับ
นะ
สัตว์อายุประมาณกี่ปีครับเสือ
ตัวนี้ย่างหกปี
ห้าหกปี
หกปีแล้วย่างปีที่หกเนี่ย
ย่างปีที่หก
ทุกตัวเลย
ครับผม ทุกตัวเลยรุ่นเราจะรุ่นเดียวกัน
แล้ว ค่ะแล้วเริ่มฝึกตอนเอ้ยเริ่มเอามาโชว์ครั้งแรกอะอายุเท่าไหร่
อายุหนึ่ง น่าจะ สามเกือบสามขวบแล้วครับ
สาม ก็คือรู้จักกันตอนสามขวบเลย
สามขวบ
รู้จักตอนหนึ่งขวบ
อ๋อ
หนึ่งขวบเราเอามาฝึก
อ๋อ
ค่ะ
เราใช้เวลาฝึกฝึกเขาเนี่ย
อ๋อสามขวบคือเอามาโชว์
ฝึกเขาอีกปีหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมก็ประมาณสองปีเกือบสามปีเนี่ยถึงจะได้โชว์
อืม
คือจริงๆแล้วเราเราฝึกบางแอคบางบางอันเนี้ยมันไม่ยากแต่ว่าเราต้องมาจัดคิวไง
ค่ะ
เราต้องมาซ้อมทุกวัน คิวคุณคิวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันใจมั่วถ้าไม่ถึงคิวเขาเขาก็จะไม่ลงไป
อืม
ก็
มันต้องมีแบบแปลนอะ
ค่ะ
เราจะเอาเขียนมาเลย
ครับ
เสือแปดตัวใช่ไหม
ค่ะ
เริ่มเลยเราเอามาเสือแปดตัวละ
อืม
ตัวนี้ต้องทำอะไร ตัวนี้ต้องทำอะไรเราจะเขียนไว้แล้วเราก็มาเทส ว่า อย่างอย่างเสือเดินสองขาทำไมมันต้องอยู่ข้างๆฝั่งนู้น
ค่ะ
ครับ
เราก็เทสก่อน
อ่า
จริงๆมันนั่งตรงนี้ก็ได้แต่ถ้านั่งตรงนี้เวลาเราจะให้มันเดินเราก็ต้องเรียกมันไปนู่นมันซึ่งมันมันเสียเวลา
อ๋อครับ
เราต้องห้ามอยู่ตรงนู้นเลยพอเราเทสเสร็จ
อ๋อ
เราก็เอาตรงนู้นเลย เดินมันมันหลายๆอย่างอ่ะ
คือคือเหมือนแปดตัว
อืม
เอามา test หมดเลยแปดตัวทำทุกอย่างเหมือนกัน
ใช่
อ่า
ใช่
แต่ดูว่าตัวไหนมีความสามารถตรงนั้นเยอะที่สุดเราก็จับไปยืนตรงนั้น
ใช่ ใช่
จับไปโชว์ตรงนั้น
ใช่
อ๋อ
เขาก็จะมีหน้าที่ของเขาไปเลยใช่ไหม
ครับมันจะมีจริงๆแล้วมันกระโดดบ่วงไฟเนี่ยมันได้ทุกตัวแหละ
หวาดเสียวมากพี่ที่มันตะปบพี่นะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
พี่กล้าได้ไง
มัน
มันจะงับไหม
อันนั้นคือเขาเล่นป่ะหรือว่า
ตัวไหนครับที่นี่
อ่าใช่ที่มันตะปบ
ก็ก็เราให้เขาเกาะ กิน
อ่า
เกาะบ่อยๆ
อาหารเราก็เริ่มตั้งแต่เด็กๆนะ
อ๋อ
ค่ะ
ตอนแรกเขาก็เกาะได้แค่นี้ของเรา
อ๋อตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย
เออ
อ่า
ขอขออนุญาตครับผมเห็นอนุญาตกล้องดูฮะขออนุญาตครับ
<laughs>
อันเนี้ยพี่ขออนุญาตครับ
อ๋อเอออันนี้รอยอะไร
อันนี้รอยอะไรครับ
อันนี้ จริงๆแล้วก็คือรอยเล็บอะฮะ
ของเนี่ยนะ
เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วมัน
อันนี้คือเขาตั้งใจหรือเปล่าคะหรือว่าเขาโมโหหรือยังไง
เขา เขาเหมือนเขาเขาหนีเราอะแค่นั้นแหละ
อ๋อ
เขาผลักเราแล้วเล็บมันเกี่ยวเล็บมันจะคมมากเลย
อืม
ก็มาเที่ยวลักษณะเป็นคือว่าเป็นสัตว์ที่มันค่อนข้างอันตรายนะ
ครับผม
เราก็ เราก็ หนึ่งเข้ามาเราจะมีทีมงานมีสตาฟใช่ไหมเวลา
ค่ะ
ครับ
เขาแนะนำอะไรต้องเชื่อเขา
อา
ต้องฟัง
เออใช่เวลา
ต้องฟัง
เริ่มโชว์ปุ๊บเขาก็จะนั่งคุณอย่าลุกมานะอย่างนั้นอย่างนี้ ใช่ไหมดูแลเด็กด้วยเด็กเดี๋ยวให้เราก็จะพยายามจัดระเบียบเขาให้เรียบร้อย
เห็นลีลาโชว์การบังคับเสือของพี่กบกันแล้ว ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าในแต่ละวัน พี่กบมีหน้าที่อย่างไรบ้างในการทำงานที่แสนจะเสี่ยงขนาดนี้ ต้องคลุกคลีกับเจ้าสัตว์ดุร้ายกี่ชั่วโมงต่อวัน เราไปติดตามกันต่อเลยดีกว่าครับ
เราก็จะมาเช้าเรามาดูเนี่ยเราก็ปล่อยอย่างนี้ในลักษณะที่เราปล่อยออกมาเราก็จะปล่อยให้เขามารีแลกซ์ตรงนี้ช่วงเช้าหนึ่งแล้วก็ดูสุขภาพเขามันออกมาอย่างเงี้ย บางตัวถ้ามันไหนมันมีอาการป่วยหรืออะไรมันก็จะ เนี่ย มันก็จะมีให้เห็นไง
สังเกตยังไงคะว่าเขาป่วย
มัน มันก็ซึมๆฮะเราก็ดูออก นะฮะเราก็ดูว่าเออตรงนี้ก็คือไม่มีปัญหาหรอกตรงนี้ก็ปกติ ในเรื่องของอาการป่วยอะไรก็ไม่มีก็ปล่อยเขาเล่นประมาณสักสองชั่วโมงก่อนที่จะไปโชว์ตรงนี้ก็เป็นที่พักเสือจุดอยู่ด้านในฮะเราก็จะเอาเสือออกมาด้านนอก เพื่อที่จะทำความสะอาดด้านใน กรงที่เขานอนอีกที่หนึ่งแล้วเป็นการ standby ตรงนี้คือจะเอามาเตรียมไว้ฝึกช่วงเช้าสองตัวเนี่ย มามามา ครับเดี๋ยวเราก็เนี่ยพอเสร็จเราก็จะมีเก็บพวกของเสียพวก อุจจาระที่เขาถ่ายมาเก็บทำความสะอาด ฉีดน้ำลงแฟบสบู่อะไรเงี้ยแล้วก็ให้น้ำ ให้น้ำแล้วก็ปล่อยให้กรงเขาแห้งเขาจะอยู่ตรงนี้นั่นแหละพอกรงเขาแห้งอะไรเรียบร้อยก็ได้เวลาเราก็เก็บเข้าไปเหมือนเดิม เนี่ยด้านในกรงเช้าๆก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม มันก็จะสกปรกเราก็จะ เคลียร์ ทั้งหมดเลย เนี่ยลักษณะเงี้ย เนี่ย เราก็จะทำเก็บเก็บออกแล้วเราก็จะล้างอันนี้เป็นตัวเล็กๆอยู่ยังเล็กอยู่เราก็สามารถที่จะเข้าไปด้านในได้
อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้ประมาณ หกเดือนฮะห้าหกเดือนประมาณเนี้ยคือเนี่ยฮะอย่างเงี้ยคือนิสัยก็ร่าเริงนะฮะเนี่ยมันก็จะคือเขาเล่นเขาไม่คือเขาไม่ไม่ผอมจนเกินไปใช่ไหมเนี่ยลักษณะเงี้ยเขาออกมาเขา เขามีความสุขอะดูง่ายๆดูความมีความสุขขนเป็นมันอะไรเงี้ยคนทั่วไปมองอะนะ เขาก็จะมองแค่ว่าอ้วนกับผอมลักษณะของมองสัตว์อะนะแต่ว่า สัตว์ที่เราใช้ในการโชว์เนี่ยมันก็จะมีการออกกำลังกายของมันอยู่ทุกวัน ก็เหมือนคนเรามี มีอ้วนมีพอดีมีผอมเงี้ยแต่เราก็จะเซฟให้อยู่ในหุ่นลักษณะอย่างนี้เพราะเราเราออกแสดง และร่างกายเขาก็คือ เขาออกกำลังกายอ่ะมันจะไม่อ้วนแล้วมันจะไม่มีไขมันเท่าไหร่ใช่ฮะ คือตัวนี้ในแผนมันก็จะเป็น เบื้องต้นเลยก็คือให้เขานั่งยกขาให้ได้ ตัวนี้จะตัวนี้จะมามาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้จะมา นอน คู่กันแล้วก็ กลิ้งตัวไปพร้อมๆกันนะเนี่ย เพื่อจะ เนี่ย นี่เห็นไหม ก็จะมีรางวัลให้เขา ตอนที่เขาทำ แต่อย่างเมื่อกี้ มันวิ่งกลับมามันก็คือว่า อย่างที่เราตั้งไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ยังไม่ได้เราก็ต้องฝึกมันจนได้แต่มันมัน ทั้งนี้ทั้งนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่มีทางได้ถ้าแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็ถือว่ามันก็โอเคแล้วอ่า
และนี่คือทั้งหมดของรายการ Zoo Thailand ในวันนี้
Zoo Thailand
และท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าประชากรที่ผ่านมาของเสือนั้นลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยฝีมือมนุษย์แต่นะครับ สถานที่แห่งนี้ สวนเสือศรีราชา เป็นสถานที่พัฒนาและเพาะพันธุ์สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใช่แล้วค่ะ นอกจากจะเป็นสถานที่ที่เพาะพันธุ์เสือโคร่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือยังเป็นการกระตุ้นและส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศไทยอีกด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าผู้กับเฟิร์สจะพาไปรู้จักกับสัตว์ชนิดไหนอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ส่วนวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
และนี่แหละครับก็คือสาระดีๆทั้งหมดในสัปดาห์นี้ หวังว่าสวนสัตว์ที่ผมพามาในวันนี้เนี่ยจะทำให้คุณผู้ชมนะครับได้รู้จักกับเสือมากขึ้น สัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับสัตว์ชนิดไหนนั้นอีกเนี่ยต้องติดตามชมกับผมในรายการ Zoo Thailand ดินแดนแห่งความรู้ ถ้าไม่ดูจะรู้ได้ยังไง